แม่แรงฮะมีช่วงเกลียว20เกลียว ต่อ10เซน มีแขนหมุนยาว35เซน ถ้าต้องการยกของหนัก 1,320 นิวตัน ประมาณเท่าไหร่100โล ต้องออกแรงเท่าไหร่ แล้วแม่แรงได้เปรียบเชิงกลเท่าไหร่ คิดไงสูตรแม่แรงคืออะไรจำได้ไหม นะฮะ ซึ่ง P เนี่ยคือระยะ pitch สำหรับข้อนี้ระยะ pitch เท่าไหร่ เซนถูกปะ ของข้อนี้ระยะ pitch คือ 0.5 เซน อ่ะงั้นเราแทนเลยมา E 2 pi r เท่าไหร่35เท่ากับ W คือ 1,320 คูณระยะ pitch คือ 0.5 นะฮะ E ก็เลยเท่ากับ 1,320 คูณ1/2นะก็คือหาร2นะ แล้วก็หารยาวๆด้วย2 พาย35นะครับเห็นไหม 1,320 เอาแม่2ตัดก่อน หรือเอาแม่4ตัดเลยได้ไหม4 1 4 4 2 8 4 3 12 หืม 2ไหน ก็คือ 0.5 เท่ากับ1/2โอเคนะ แม่4เลยนะ4 3 12แล้วก็4 3 12 330นะครับ เพราะฉะนั้นพี่กดเครื่องแล้วนะ330หาร35หารพายครับ หารค่าพาย เท่ากับ คำตอบคือ3ครับประมาณ3โคตรจะผ่อนแรง ถูกไหมซึ่งตรงกับคุณสมบัติของสกรูใช่ป่ะ ว่าสกรูผ่อนแรงมหาศาลออกแรง3นิวตัน ยกน้ำหนักได้ 1,320 นิวตันเนี่ย แต่ว่าจะยกได้เยอะเท่าไหร่คือก็ต้องหมุนไปเรื่อยอ่ะเราเคยใช้แม่แรงไหมเคยใช้แม่แรงไหม รู้จักแม่แรงไหม ที่ยกรถอ่ะ เคยเห็นป่ะ รถมันหนักมากใช่ป่ะแต่ว่าแม่แรงอเล็กนิดเดียวแล้วสอดเข้าไปในใต้คานรถอ่ะ แล้วใช้วิธีการหมุนเอาหมุนหนึ่งรอบมันขึ้นไปติดเดียวขึ้นไปมิลนึงหมุนอีกรอบขึ้นไปอีกมิลนึงอะไรเงี้ย ทำให้ยกของหนักๆมากๆได้โดยการใช้แรงน้อยๆเรียกว่าแม่แรง โอเค3 นิวตันเองเพราะนั้นได้เปรียบเชิงกลเท่าไหร่ครับ MA เท่าไหร่ฮะ เยอะเลย จบ3 4 12 3 4 12 440เท่าครับ สุดๆ สุดๆ นี่อยู่นี่440เท่าครับ ผ่อนแรงสุดๆนะฮะ จบ นี่คือข้อ5ข้อที่4บอกว่า นายสมชายเป็นช่างทำสกรู มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยมีคนมาสั่งทำสกรูโดยที่มีรัศมี3เซน บอก R มานะ เพื่อนำไปยกวัตถุ 3,000 นิวตัน โดยใช้แรงแค่ 26.25 นิวตันนายสมชายจะต้องทำระยะเกลียวเท่าไหร่ และการได้เปรียบเชิงกลเท่าใด การได้เปรียบเชิงกลนี่คำนวณได้เลยใช่ป่ะก็คือ 3,000 หารด้วยเท่าไหร่ จบอันนี้คำนวณได้เลยเดี๋ยวคำนวณอันนี้ก่อนนะ 3,000 หารด้วย 26.25 ได้เปรียบเชิงกล100เท่านะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายๆของสกรูนะฮะเพราะฉะนั้นอยากหาระยะ pitch ก็คำนวณมา E เท่าไหร่นะ E คูณอะไรนะสูตรก่อน เท่ากับ W คูณ pitch ใช่ไหม E คือ 26.25 คูณ2พายแล้ว R เท่าไหร่นะ3เซนนะ เท่ากับ W คือ 3,000 ถูกไหมฮะ ระยะ pitch อยากจะหาใช่ไหม ก็คิดเลขออกแล้วนะเนี่ย pitch ก็เท่ากับ ขอกดเครื่องเลยนะ 26.25 คูณ2คูณ3คูณพายนะครับ เท่านี้ เราก็หารได้ 3,000 ระยะ pitch คือ 0.16 หน่วยเป็นอะไรครับ ทำไมถึงเป็นเซนฮะ 3 เซนรัศมีหน่วยเซนไอ้นี่ก็ต้องหน่วยเซนครับจบไหม ตามนั้น 0.16 เซนติเมตรก็ประมาณ 1.6 มิลเท่านั้นเอง แคบมาก จบ